ค่อยๆนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ มันจะได้ไม่เลอะมือนะนี่ แล้วก็รอให้มัน ประมาณ แปดร้อย มิลลิลิตรนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ วิธีถ่ายน้ำมันเครื่องก็ไม่ยากนะครับ สำหรับมือใหม่ใครไม่เคยถ่าย หรือคุณสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับ ก็ดูแล้วก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อซูซูกินะครับ ซึ่งตัวเครื่องมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ละยี่ห้อก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับ แต่ว่าโดยหลักๆแล้ว การถ่ายน้ำมันเครื่องก็ไม่ต่างกันนะครับ สามารถใช้วิธีที่ผมทำเนี่ยไปถ่ายได้หมดนะครับ อย่างของตัวนี้มันเครื่องมันสามารถจุน้ำมันเครื่องอยู่ที่ แปดร้อย มิลลิลิตรนะครับ เกือบเกือบหนึ่งลิตรนะครับ อ่า ทีนี้ก่อนที่เราจะมาถ่ายนะครับ ผมจะมาให้ทุกท่านมาดูตัวน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ อ่า ตัวน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ถ้าเราไปซื้อที่ร้านนะครับ ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะ อย่างอันนี้ผมก็มี อยู่สองยี่ห้อคือของเชลกับของปตทนะครับ อาจจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ จริงๆมันมีประมาณเกือบยี่สิบยี่ห้อนะครับ แล้วก็ไปที่ร้านก็บอกว่าซื้อน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับ เขาก็จะจัดให้เรานะครับเป็น น้ำมัน สี่ที เพราะมอเตอร์ไซค์เป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับ อันนี้เป็นตัวน้ำมันเครื่องธรรมดานะครับ ถ้าเป็นตัวน้ำมันสังเคราะห์นะครับ ก็จะมีคำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ synthetic นะครับ มันจะอยู่ตรงประมาณกลางๆขวดตรงนี้นะครับ เป็นน้ำมันสังเคราะห์ ซึ่งตัวสังเคราะห์เนี่ยมันจะแพงกว่าตัวนี้ขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้ประมาณร้อยต้นๆนะครับ ไม่เกินสองร้อยนะครับ แต่ถ้าพวกที่ราคาสองร้อยอัพเนี่ยเป็นพวกสังเคราะห์นะครับ ถามว่าสังเคราะห์กับตัวกึ่งสังเคราะห์ธรรมดาตัวแบบเนี้ย มันต่างกันยังไง คือตัวสังเคราะห์เนี่ยเขาจะเพิ่มพวกสารหล่อลื่นสารกันสนิม แล้วก็มันจะทำให้เครื่องยนต์มันเบามันนุ่มอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ที่ผมใช้เนี่ยเป็นตัวธรรมดาธรรมดานะครับ อีกนิดนึงนะครับ ทุกท่านสังเกตตัว ข้างล่างตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า เอส เอ อี ขีดสี่สิบนะครับ มันจะมีขีดสี่สิบกับขีดสามสิบนะครับ ความแตกต่างของขีดสี่สิบกับขีดสามสิบก็คือ สามสิบเนี่ยสำหรับรถที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ เครื่องยนต์ใหม่เนี่ยเครื่องมันจะแน่นนะครับ เขาจะใช้น้ำมันสามสิบนะครับ แต่สี่สิบเนี่ยสำหรับเครื่องยนต์ที่ใช้มาค่อนข้างนาน เครื่องอาจจะเก่านิดนึงนะครับ เครื่องอาจจะหลวมนิดนึงนะครับ ความหนืดของตัวน้ำมันเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ ถ้าเราใช้ได้เหมาะสมกับรถ รถใหม่ใช้สามสิบรถเก่าใช้สี่สิบก็จะพอดีกับตัวเครื่องมันนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับเราเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะเราใช้ได้ประมาณ สามพัน กิโลเมตรนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่า รถของเราเนี่ยใช้วันละห้ากิโลนะครับ เดือนหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับคูณสิบเดือนก็ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ก็ประมาณสักปีถึงแปดเดือนแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ แต่ถ้ามันดำมากๆแล้วก็เปลี่ยนถ่ายก่อนกำหนดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะอยู่ที่ สี่พัน ถึง ห้าพัน กิโลเมตรนะครับ โอเค ก็เรื่องน้ำมันก็แค่นี้นะเราไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับ อ่าสำหรับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับก็มีไม่เยอะนะครับก็มีแค่คีมนะครับสำหรับเปิดฝาตัวถังน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ประแจนะครับเบอร์สิบเก้า รถมอเตอร์ไซค์แต่ละคันใช้เบอร์ไม่เหมือนกันนะครับบางคันบางยี่ห้อก็อาจจะเป็นเบอร์สิบเจ็ด แล้วก็อันนี้คือแกลลอนเก่าแล้วก็มาผ่าสำหรับใส่น้ำมันเครื่องเก่านะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูที่ถ่ายที่เราจะเอาน้ำมันเครื่องออกนะครับ มันจะอยู่ใต้ท้องตัวเครื่องตัวนี้นะครับ เราต้อง เราก็ไขมันออกมา แล้วน้ำมันเก่ามันก็จะไหลออกมาตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไขน็อตข้างล่างนะครับเราก็มาเปิดฝานิดนึงนะครับ เปิดฝาตัวนี้นิดแล้วก็เอานี้ไปลองนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาประแจไปไขเลยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ขันออกเลยนะครับ
โอ้บ่ายสองแล้วอะ
ใช่ใบสองแล้ว ค่อยๆนะครับแล้วก็ดึงออกนะครับ มันจะได้ไม่เลอะมือนะนี่ อันนี้ความจุมันอยู่ที่ แล้วก็รอให้มัน ถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกมาให้หมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำมันเครื่องตัวใหม่ข้างบนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ ใส่ตัวน็อตตัวนี้ขันกลับเข้าไปนะครับ ดึงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ใช้ประแจนะครับปิดมัน ไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ ขันให้แน่นพอดีพอดีนะครับ เพราะว่าแน่นไปเดี๋ยวมันจะทำให้ตัวเกลียวมันสึก โอเคทีนี้นะครับเราก็มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยนะครับ วิธีถ่ายแล้วก็ ประมาณแปดร้อย มิลลิลิตรนะครับ ประมาณแปดส่วนของตัว แกลลอนเล็กๆตัวนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอาผ้าเช็ดอันนี้นะครับผมใช้ผ้าเช็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ้าเช็ดเสร็จแล้วเราตรงนี้ไม่มีไม่มีน้ำมันเครื่องหยดนะ เราลองจิ้มเข้าไปเช็คดูนะครับว่า น้ำมันเครื่อง พอหรือยังนะครับ อันนี้คือวิธีเช็คนะครับ เราเช็คแล้วก็มาเออนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับมีน้ำมันเครื่องมาถึงประมาณตรงนี้นะครับ คือประมาณเนี้ยประมาณถึงตรงที่มีหยักๆตรงนี้นะครับก็ถือว่าพอดีนะครับ อย่าให้ล้นเกินหรือว่าน้อยกว่านี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดเลยนะครับปิดแล้วก็ ปิดให้แน่นหน่อยนะแค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องแน่นเกินไปนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยมันมีหน้าที่ไปหล่อลื่นให้พวกเพลาพวกเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยมันทำงานดีนะครับมันไหลลื่นเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยตัวเครื่องมันเสียดสีกันทำให้น้ำมันพวกนี้มันเกิดความร้อนสูงมากนะครับพอมันเกิดความร้อนสูงๆมันก็จะเกิดการไหม้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นสีดำๆอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้รถไปนานๆเราก็เปลี่ยนตามระยะทางที่เขากำหนดให้นะครับน้ำมันเครื่องเราก็หมั่นเช็คตรวจเช็คนิดนึงครับ สักสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้นะครับอย่าให้มันแห้งนะครับ ถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย เวลาเราซ่อมนี่เราต้องเปลี่ยนตัวเครื่องข้างในเป็นหมื่นนะครับ สู้เราหมั่นตรวจดูน้ำมันเครื่องสักหน่อยนึงดีกว่านะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเองง่ายๆนะครับถ้าเราเปลี่ยนที่บ้านแล้วก็เสียเวลานิดนึงแต่ก็ ทำให้เราดูแลรถเราเองได้เพิ่มนิดนึงนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ